ชอบนี่ลูกเนี่ยชอบเลี้ยงแพะซื้อจักรวลูกซื้อสามกรวดจักรวาห่บาทมาเลี้ยงแพะเนี่ยอยู่มอหนึ่งครับครอะไรลูกครสิเอครับสอโอเคอันนี้เพื่อนๆืกัมาป้อนแทะมดยังลูกมันกินไวโพดเนาะ ป้อนน้อยป้อนน่อยป้อนน้อยเช่องสื่อสารนะครับของสโมสรีาักยนะครับเพส่ารเอตัวนี้เซียนกินยังไฮะม่มีลู้ไม่มีลไม่แล้วยนนะกูสั่นที่สุดการเิาง้็กท นะครับเพื่อเราเข้าทำถึงุขเกษตรเพราะได้แห่งนี้วนะครับก็มาแสดงตนเพื่อรับเหรียญรางวัลนะครับแพ้ของมหาอะไรเราแพ้ของมหาอะไรลูกที่เราตอนนี้อยู่ที่ไหนที่สองแพ้อยู่ตรงไหนฟอกแพ้อยู่ข้างบนอันนี้ลูกมีกี่ตัวลูกมีทั้งหมดกี่ตัวเครื่องอยูตรงไหนหลายชนิดนะครับคเหนือนายพยาชยนะครับ โอ้โหแย่งกันเลยอ่ามาบริการแพะน่อยอย่าอย่าเอาน้ำอื่นให้กินนะลูกแมวนะครับที่เปียอะไรที่บาคับกันสามขวดละยี่สิบสามขวดห้าสิบลูกเป็นนมน้ำนม ไอเมียงไหมล่มมจจะเอ็มเอ็มไปตั้งไหนครับมาดูเด็กครับไอ้หยากจะคิดอะไรครับ